ตอนท่านพูดก็ร่มดีนะ พอตาผมพูดบางแดดแจ๋เลย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีท่านสุภวัฒน์ เทียนถาวร ท่านจำเริญพลชาญประธานชมรมจักรยานจังหวัดสิงห์บุรี ท่านประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี ท่านคณะกรรมการ ท่านกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี ท่านนายกอบต.บางกระบือ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ตัดสินจากสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักกีฬาและท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการในพิธีเปิดโครงการ แข่งขันกีฬา จักรยานเสือภูเขา ของอบจ.สิงห์บุรีประจำปี 2565 ในวันนี้ ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีได้ร่วมกับชมรมจักรยาน สิงห์บุรี จัดทำโครงการแข่งขันกีฬาจักรยานเสือภูเขา อบจ.สิงห์บุรีประจำปี 2565 เพื่อเป็นการส่งเสริม พัฒนาทักษะทางกีฬา ทางด้านจิตใจอารมณ์สังคม รวมทั้งใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ของจังหวัดสิงห์บุรี และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสิงห์บุรีอีกทางหนึ่ง ผมขอชื่นชมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี ชมรมจักรยานสิงห์บุรี จนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ร่วมมือกันทำให้เกิดกิจกรรมโครงการที่ดีสิงห์บุรีของเรา ในวันนี้ ก็ขออำนวยพรให้การจัดการแข่งขันในวันนี้ประสบตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ท้ายนี้ผมขอให้นักกีฬาและผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา แข่งขันกันด้วยมิตรไมตรี ที่ดีต่อกัน รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงโดยเฉพาะโควิด -19 นะครับขอให้รักษาสุขภาพนะครับ ก็ป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับ โรคโควิดไม่หายไปไหนนะฮะยังอยู่ แต่ว่าอาจจะป้องกันได้อาจจะควบคุมได้นะครับ ทำให้พวกเราได้มี การจัดการ เรียนท่านนายก นิพนธ์ด้วยฮะเพิ่งมาท่านนายกทัพยา ครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาจักรยานเสือภูเขา อบจ.สิงห์บุรีประจำปี 2565 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายกอบจ.และผู้มีเกียรติได้บันทึกภาพร่วมกับท่านประธานที่จุดปล่อยตัวในเวลานี้นะคะ พร้อมนี้เจ้าหน้าที่จะได้เก็บโพเดียมนะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แบบนี้นะ ขอบพระคุณไปยังนักข่าวนะคะสื่อมวลชนนะคะ ซึ่งวันนี้ได้ประสานทาง พี่สมควรนะคะพี่ง้อสุภาวดีนะคะ ก็ได้ส่งผู้แทนนะคะมาร่วมทำข่าวนะคะ ค่ะ
ครับข้างหน้าซ้ายมือเป็นจุดพิษและจุดให้น้ำนะครับรถเสียซ่อมนะครับหรือจะรับน้ำก็ที่นั่นที่เดียวนะครับข้างหน้าซ้ายมือนะครับ รุ่น C2 นะครับเข้าตาม ตารางกริดเลยนะครับ เข้าตามหมายเลขเลยครับ15 วินาที
ยังเก็บภาพไม่ครบนะคะ เดี๋ยวนะคะน้องกลับซอง
มองตรงไปข้างหน้านะครับมองตรงไปข้างหน้าครับ
ธีระพงษ์อายุกูลนะคะ อันดับที่1ในรุ่นของ C3 อายุไม่เกิน 15 ปี ยังคงนะคะให้เกียรติมอบรางวัลนะคะ จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านรองสำริดกองเงินขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
15 วินาที